คู่หูอัปเกรดสุดเฟี้ยวครับ ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย กับการ์ดจอ Arc A เจ็ดห้าศูนย์ คู่นี้เล่นเกมได้และเหมาะกับการทำงานด้วย ด้วยงบประมาณไม่ถึง สองหมื่น อัปเกรดคอมเก่าให้คุณแรงเฟี้ยวได้สบายๆเลย ซึ่งประสิทธิภาพของมันจะเป็นอย่างไรวันนี้เราได้เซต msi มาลองให้ดูกันด้วย เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG ครับ วันนี้เราจะพาไปดูคู่หูการอัปเกรดที่ทาง msi ส่งมาให้เป็น reference กันเผื่อเพื่อนๆอยากจะได้คอมเครื่องใหม่นะครับ แต่เอ๊ะ เราไม่ได้เล่นเกมอย่างเดียว เราเป็นสายทำงานกันด้วย อย่างพวก Adobe Premiere Photoshop ต่างๆ นี่คือคู่หูที่น่าสนใจมากๆครับ ประกอบไปด้วย สอง หลักใหญ่ใจความเลยก็คือ ซี พี ยู ที่ใส่อยู่ด้านในตรงนี้ครับเป็น ซี พี ยู Core ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย นะครับ ซี พี ยู Hybrid แบบ สิบ Core สิบหก Thread ที่มาพร้อมความแรงสูงสุด สี่จุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ ครับ ตัวนี้เป็น ซี พี ยู ยอดนิยมในปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสี่ เลยก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากราคาของตัว ซี พี ยู ตัวนี้ไม่ได้สูงเลย อยู่ในช่วงประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทเท่านั้นเอง และที่สำคัญสามารถอัปเกรดใส่กับเมนบอร์ดรุ่นเก่าอย่าง Intel ที่เป็นชิปเซ็ต หกร้อย ซีรีส์และ เจ็ดร้อย ซีรีส์กันได้ด้วยนะครับ รองรับกับ RAM ดี ดี อาร์ สี่ กันได้อีกด้วย และอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจเลยที่มาคู่กันในวันนี้ก็คือตัวการ์ดจอครับ เป็น Intel Arc Graphics A เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งการ์ดจอตัวนี้ช่วงหลังมาเขาพัฒนาไดรเวอร์ออกมาได้น่าสนใจทีเดียว บวกกับราคาตัวการ์ดจอเองประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ความแรงเขาพอเพียงที่จะเอาไปเล่นเกมในระดับ Full เอช ดี ไปจนถึง ทู เค ได้อย่างสบายๆ ซึ่งวันนี้เรามีเกมใหม่ๆ เกมโหดๆ มาให้ลองกันด้วย ไม่ว่าจะเป็น Cyberpunk หรือแม้แต่ Bodycam เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันได้ นอกเหนือจากนี้ครับสเปคอื่นๆ วันนี้ msi เขาบิวมาให้เป็นแนวทางกันแบบ overall เลย เริ่มจากเคสกันก่อนนะครับสำหรับตัวเคสครับเป็น MAG Forge หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ Airflow นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะได้พัดลม เอ อาร์ จี บี สาม ตัวด้านหน้าแบบนี้ด้วยสวยมากจริงๆนะครับ ตัวพัดลมโอ้โหอลังการมากเลย มีพัดลมด้านหลังด้วยนะครับทำให้ดูดลมเข้าและเป่าลมออกได้อย่างสบายๆเลย แน่นอนว่ามาพร้อมกับ power supply ครับ เอ แปดห้าศูนย์ จี แอล เป็น MAG Series และรองรับ PCIe ห้า ด้วยสำหรับตัวนี้เป็นตัว power supply ที่โอ้โหจ่ายไฟได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นอนก็เป็นแนวทางของ msi เขาใส่มาให้นะครับเผื่อใครที่อยากจะใช้กับการ์ดจอที่รองรับ PCIe ห้า หรือว่า สิบสอง บี เอช พี ดับเบิลยู อาร์ ก็ใช้กันได้เลยตัวนี้ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับ Arc A เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยใช้ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ผมว่าพอเหลือๆแล้วเอาเป็น แปดสิบ พัทบอลก็ใช้ได้แล้ว แต่ถ้าอยากจะเผื่ออนาคตก็จัดไปครับ ฝั่งของชุดน้ำครับ เป็นชุดระบายความร้อนด้วยน้ำ สอง ตอนและพัดลม เอ อาร์ จี บี ด้วย ตัวนี้ msi ให้ชื่อว่า MAG CoreLiquid เอ็ม สองสี่ศูนย์ นะครับ ตั้งแต่ตัว Core ไอ เจ็ด ลงไปผมว่าเอาอยู่ได้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าจะ overclock ก็แนะนำสามตอน แต่ถ้าใช้งานแบบที่เราใช้กันอยู่เนี่ย ใช้เล่นเกมใช้ทำงานปกติเลย ไม่ได้ปรับแต่งอะไรนอกเหนือจากการทำงานนะเนาะเราใช้ทั่วๆไปแบบนี้ สอง ตอนคือเอาอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าจะ overclock ก็แนะนำขยับไป สาม ตอนนั่นเองนะครับ ส่วนเมนบอร์ดครับใส่อยู่เป็น บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม Gaming Plus Wi-Fi นะครับเมนบอร์ดที่เขาเลือกมาให้ผมว่าน่าสนใจนะ ตรงที่เป็นเมนบอร์ดราคาไม่สูงนะครับ ใส่ได้หมดนะ ซี พี ยู เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม และ Gen ปัจจุบันอย่าง Gen สิบสี่ รวมถึงด้านหลังเองก็จะมี ไอ โอ Panel มาครบเลย ยู เอส บี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ต่อจอแยกได้แบบโปรเลยนะฮะ ต่อ สี่ จอพร้อมกันเผื่อบางคนอยากจะใช้ต่อจอเสริมดูหงดูหุ้น โดยที่ไม่ใช้การ์ดจอแยกก่อนนะใน step แรกตัวนี้ต่อได้ แล้วก็บวกรวมกับด้านล่างอีกที่เป็นตัว VGA การ์ดจอที่ใส่ให้มานะฮะ ได้อีก สี่ พอร์ตด้วยกัน ดังนั้น โอ้โห ต่อจอ แปด จอได้สบายๆเลยนะครับ แล้วก็ เอส เอส ดี ครับ ที่ใส่อยู่ด้านในของตัวเครื่องตัวนี้ จะเป็น Spatium เอ็ม สามเก้าศูนย์ ห้าร้อย กิกะไบต์ นะครับ นี่คือสเปคทั้งหมดที่ msi เขาไกด์มาให้ดูกัน เดี๋ยวผมจะขึ้น list เอาไว้ให้ แต่วันนี้เราเน้นกันที่ตัว ซี พี ยู กับตัวการ์ดจอเป็นหลักคู่นี้รวมกันผมมองว่าอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน กำลังสวยเลย ใส่กับเครื่องเก่าได้ใครใช้ ไอ สาม อยู่ซื้อจากคอมใหม่เมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว อยากจะอัพ ซี พี ยู ใหม่แล้วก็อยากจะได้การ์ดจอใหม่ด้วยเริ่มมีงบประมาณอะไรกันใช้ตัวนี้กันได้ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูความแรงกันดีกว่าฮะในการเล่นเกมกัน รวมถึงการทำงานกันด้วยว่าคู่นี้จะไปได้ไกลแค่ไหนตามไปดูกันเลย
เรามาดูการทดสอบแรกกันเลยครับ เป็นการ render ไฟล์ สี่ เค หนึ่ง นาทีนะครับ จะมีความแตกต่างกันประมาณ หนึ่ง วิเนาะ อันนี้มันแค่นาทีเดียวไง ถ้าเยอะกว่านี้มันจะเห็นความต่างชัดขึ้นเยอะมากๆเลย ส่วนเกมครับ เรามาดู Cyberpunk ปรับเป็น Ultra และเป็น Full HD ดูกันครับ กับเจ้า Arc A เจ็ดห้าศูนย์ โห เฮ้ย frame rate เอาเรื่องนะเนี่ย เจ็ดสิบ บวกๆเลยนะครับ ถือว่าเล่นได้สบายมากๆ เดี๋ยวไปลองดูฉากบู๊กันนะ ฉากบวกเข้าไปแบบศัตรูเยอะๆ ดูซิว่า frame rate จะ drop ไปแค่ไหนอย่างไรนะครับ กับการ์ดจอตัวนี้ Arc เดี๋ยวมาดูว่า driver ใหม่จะ อุ้ย จะช่วยได้แค่ไหน เฮ้ย บอกว่า frame rate ก็ไม่แย่นะ ปรับ Ultra ได้ หกสิบเจ็ดสิบ แบบนี้เลย ถือว่าสบายหายห่วงกับ Cyberpunk ครับ เล่นได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็เกมยอดนิยมมากๆ อีกหนึ่งเกมที่ผม test ประจำเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกมอย่าง Forza Horizon ห้า ปรับ Extreme และเปิด ดี แอล เอส เอส เป็น Full HD frame rate อยู่ประมาณ แปดสิบ บวก โอ้โห ไม่ธรรมดานะฮะ Cyberpunk Ultra ส่วน Forza Horizon ห้า นะครับ ปรับเป็น Extreme เออ การ์ดจอตัวนี้เอาเรื่องสำหรับคนเล่นเกม Full HD ใช้จอแบบ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ขึ้นได้สบายๆ แต่ก็จะมี แจ้งเตือน วี แรม นิดหนึ่งนะครับ แต่ก็เวลาเล่นจริงแล้วไม่ใช่ปัญหาอะไรสำหรับ Forza Horizon ห้า ต้องบอกว่าภาพเนียนกริบเลย ภาพสวยมากๆด้วย แล้วก็ ซี พี ยู Core ไอ ห้า ก็ช่วยได้เยอะมากเช่นกันนะครับ และนี่ฮะ Bodycam ครับ ปรับ Epic เป็น Full เอช ดี นะครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่หลายๆคนเฝ้ารอคอยกันอย่างยาวนาน ผมจับมา test กับ Arc เอ เจ็ดห้าศูนย์ ให้ดูกันนะครับ อันนี้เป็นห้องซ้อมนะครับ Training เนาะ frame rate ก็ไหลๆเลยนะครับ แปดสิบ บวกๆกันแบบนี้ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เล่นแล้วเวียนหัว แต่ภาพมันสวยสมจริงมากๆเลยเนาะ อันนี้ปรับแบบ Epic ต้องบอกว่าเนียนตามากเลยครับ ถ้าดูแบบไม่ได้เพ่งไม่ได้สังเกตเนี่ย เหมือนของจริงเลย เหมือนเราอยู่ในโลกจริงๆเลยนะครับ แต่ต้องบอกว่าเกมนี้ก็ไม่เหมาะกับคนที่เป็น motion sickness นะ ต้องไปลองเล่นดูกันสนุกมาก
เป็นไงบ้าง ได้เห็นการทดสอบกันไปแล้ว การเล่นเกมนะฮะ อย่าง Bodycam อย่างนี้ อย่าง Cyberpunk อย่างนี้ แล้วก็เกมอื่นๆ นี่สบายหายห่วง หรือแม้แต่การตัดต่อเอง ตัวการ์ดจอนะครับ Arc เอ เจ็ดห้าศูนย์ ช่วยได้จริงนะครับ ใครที่เป็นสาย production แล้วก็อ่ะโอเค อาจจะแวบมาเล่นเกมบ้างอะไรบ้าง ตัวนี้ใช่เลยนะครับ รวมถึงถ้าใครอยากจะได้ประสิทธิภาพที่สูงขึ้น Arc เอ เจ็ดห้าศูนย์ ยังไม่พอเขามี Arc เอ เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะฮะสำหรับ Intel ที่เป็นการ์ดจอที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นกว่านี้เข้าไปอีก เช่นกันกับ ซี พี ยู นะครับ ถ้าเราทำ production ในระดับอย่างวิดีโอ Full เอช ดี แบบนี้ หรือว่าทำภาพในสเกลที่อาจจะไม่ได้เข้มข้นมากนักนะครับ ไอ ห้า สิบสี่ เนี่ยพอแล้ว สิบสี่ สี่ร้อย เอาอยู่สบาย แต่ถ้าเพื่อนๆ อยากจะได้ประสิทธิภาพจาก ซี พี ยู ที่สูงขึ้นทำงานแบบ โฟร์ เค ใช้ระยะเวลา render ให้น้อยลงนะครับ Core ไอ เจ็ด ครับ หรือ Core ไอ เก้า Gen สิบสี่ กำลังสวย โดยเฉพาะกับ ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย Series นะครับ core เขาเพิ่มมาเป็น ยี่สิบ core คือเฟี้ยวมากจริงๆนะครับ ถ้างบถึงก็ไป ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย ก็ได้เช่นกัน แต่ถ้าเราอยากจะได้ตัวกลางๆ สิบสี่ สี่ร้อย นี่คือคำตอบที่ดี เพราะว่าเป็นไฮบริดแล้ว ได้ performance ที่ดีแล้ว มี boost clock สูงสุดถึง สี่จุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ ด้วยกันที่สำคัญถ้าใส่ชุดน้ำแบบนี้ไปด้วยใช้งานกันนิ่งๆ ไม่มีปัญหาเลยแม้แต่ห้องลมไม่ใช่ห้องแอร์นะ ก็ใช้ได้สำหรับเซตนี้นะครับ ลองไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง msi และ Intel ที่เอื้อเฟื้อตัวอย่างมาให้ได้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่จะซื้อคอมกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นหลากหลายก็ติดตามกันได้นะ ในเพจของทาง ADBIG แล้วก็ทาง msi กันด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ